พบกับ Mercedes-Benz เอส ห้าหกศูนย์ อี AMG Premium นะครับ รถใหม่ป้ายแดงอยู่ที่ หกล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท วันนี้จัดราคาพิเศษอยู่ที่ สี่ล้านเก้าหมื่น บาท คันนี้มีอะไรพิเศษคุ้มค่าคุ้มราคาแค่ไหน ไล่ดูกันดีกว่าเลยครับ อย่างแรกนะครับ มาพร้อมกับรหัส เอส ห้าหกศูนย์ อี นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์แรงม้ามากถึง สี่ร้อยแปดสิบเก้า แรงม้านะครับ มาจากเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบ เทอร์โบ สามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้านะครับ แล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้าอีก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะครับ ทำงานร่วมกันเนี่ยมีพลังแรงม้ามากถึง สี่ร้อยแปดสิบเก้า แรงม้ากับแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร เรียกได้ว่าเป็นน้องๆ รถซุปเปอร์คาร์ในคราบของรถซีดานสุด luxury คันนี้ได้เลยนะครับ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ ไนน์ จี Tronic เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลไม่รู้สึก และมาพร้อมกับตัว AMG Package ซึ่งจะแพงกว่าตัว Exclusive ที่ขายอยู่ประมาณ หกแสน บาทนะครับผมไล่ดูดีกว่าว่ามีอะไรพิเศษบ้าง อย่างแรกนะครับก็คือไฟหน้าของเขานั่นเองครับ มีการดีไซน์ใหม่นะครับโฉบเฉี่ยว สวยงามมีเหลี่ยมดูดุดันโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับผม และมาพร้อมกับระบบ Multi Beam แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับ และที่สำคัญนะครับ หลาย ๆ ท่านอาจจะเรียกว่าไฟหน้ารุ่น สาม ตานะก็คือตัวไฟ Daytime Running Light นะครับ จะเป็นเหมือน Falling Star หรือไฟดาวตกนั่นเองนะครับ สาม เส้นอยู่ในโคมไฟดีไซน์สวยงามหรูหราสุด ๆ ในรุ่น Facelift นะครับ แล้วก็กันชนหน้าแบบ AMG เขาจะได้ body part รอบคันเลยนะครับ กันชนหน้ากันชนด้านหลัง แล้วก็สเกิร์ตด้านข้างเป็นแบบ AMG ทำให้รถที่มีขนาดใหญ่ดูเทอะทะเนี่ยกลับสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ สวยงามจริงๆสำหรับรุ่น AMG ขนาดเป็นรุ่น AMG นะครับเขายังใส่ตัวดาวลอยอยู่นะครับ เพื่อเป็นเอกลักษณ์ของตัวรุ่น S-Class นั่นเองนะครับ และอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือล้อแม็กในรุ่น Facelift นะครับ มาพร้อมกับขนาด สิบเก้า นิ้ว Double Spoke ของ AMG ตัวนี้สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเทียบกับตัว Exclusive เนี่ยจะน้อยจะดูหรูหราเรียบๆนะครับ แต่ตัวนี้ทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตเลยนะครับ สิบเก้า นิ้วไม่ต้องห่วงเลย ว่าจะไม่นุ่มนวลเพราะช่วงล่างของเขาเป็นช่วงล่าง Air Suspension ทั้งหมดเลย หลังคาด้านบนแน่นอนครับ เป็นแบบ Panoramic Glass Roof สามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้า ประตูทั้ง สี่ บานจะเป็นระบบ Soft Close นะครับผมจะเป็นประตูดูดนั่นเองทั้ง สี่ บาน ถือว่าเป็นรุ่นเดียวในรถซีดานของ Mercedes-Benz ครับที่มีประตูแบบ Soft Close นั่นเองนะครับ ประตูด้านหลังสังเกตไหมครับว่ายาวมากๆนะครับ ประมาณ เมตรกว่าๆเลยนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ห้องโดยสารภายในสำหรับผู้โดยสารด้านหลังที่เรียกได้ว่า Super First Class เลยนะครับ เรามาดูด้านหลังของรุ่น Facelift กันครับ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ทรงใหม่นะครับ สวยงาม แล้วก็กันชนหลังแบบ AMG พร้อมปลายท่อคู่อลูมิเนียมของตัว AMG ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ยังมีตัวที่ชาร์จไฟด้วยนะครับ ตัวนี้นี่สามารถเสียบชาร์จไฟฟ้าได้นะครับสำหรับการชาร์จ หนึ่ง ครั้งเนี่ยวิ่งได้ถึง ห้าสิบ กิโลเมตรนะครับสำหรับตัว เอส ห้าหกศูนย์ เนี่ยจะพัฒนามาจากตัว เอส ห้าร้อย อี นะครับให้วิ่งด้วยไฟฟ้าเนี่ยมากขึ้นกว่าตัว เอส ห้าร้อย อี รุ่นก่อนหน้านี้เองนะครับผมฝาท้ายก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็ยังมีระบบ Hand Free Access สามารถเตะเปิดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับง่ายๆเลย ความจุห้องสัมภาระด้านหลังจะน้อยลงนะครับ เพราะว่าเขามีตัวเก็บแบตเตอรี่นั่นเองนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจข้อมูลรถคันนี้หรือว่าคันอื่นๆครับเรายังมีให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันเข้าเยี่ยมชมได้เลยนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม ของเรานะครับหรือว่าง่ายๆนะครับหยิบมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับดูวัสดุต่างๆครับเขาใช้วัสดุ high grade ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะหนัง Nappa นะครับ Leather Seat นะครับผมแล้วก็เป็นลาย Diamond Cut นะครับสี Nut Brown นะครับผมสีน้ำตาลเข้มดูหรูหราสุดๆเลยนะครับผมคอนโซลหน้าของเขานี่ก็ยังใช้วัสดุที่หุ้มหนัง Nappa เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวคอนโซลตรงกลางก็จะเป็นลาย diamond cut เช่นเดียวกันนะครับลายไม้ก็จะเป็นลายไม้แบบสีลายไม้จริงๆเลยนะครับผมวัสดุทั้งหมดเนี่ยเขาจะหุ้มหนัง Nappa ทั้งหมดเลยนะครับทั้งคันเลยที่เรียกว่าหรูหราสุดๆนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับหลังคาทั้งหมดนะครับจะเป็นหนัง Alcantara ทั้งหมดเลยนะครับจะเป็นหนังกลับเนี่ยซึ่งเราจะไม่ค่อยได้เห็นในรถ Mercedes-Benz เท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่จะไปเห็นในรุ่นของพวก Porsche หรือว่ารถยุโรปแบรนด์ซุปเปอร์คาร์ต่างๆเนี่ยเขาใช้หลังคาที่เป็นแบบ Alcantara ทั้งหมดเลยนะครับดูหรูหรามากๆนะครับและเรื่องออปชันนะครับต้องบอกเลยว่าเขาใส่มาให้อย่างครบเต็มสุดๆแล้วนะครับใน Mercedes-Benz นะครับไล่ดูดีกว่า อย่างแรกในรุ่น Facelift นะครับสิ่งที่ชอบในตัว AMG ก็คือพวงมาลัยแบบสปอร์ตท้ายตัด สาม ก้านนะครับผมแล้วก็สังเกตนะครับรายละเอียดของเขาเนี่ยตัวเย็บได้นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นสีแบบ nut brown สีเดียวกับตัวเบาะนั่นเองนะครับผมแล้วก็มี paddle shift เรียบร้อยนะครับหน้าจอเป็นแบบ Full แอล ซี ดี ทั้ง สอง จอเลยนะครับรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าเขามี Full แอล ซี ดี จอแบบนี้ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เลยใน เอส สี่ร้อย นั่นเองนะครับถือว่าเป็นรุ่นแรกแล้วก็เป็นต้นแบบในรุ่นของอื่นของ Mercedes-Benz ทั้งหมดเลยสำหรับจอแบบใหญ่ขนาดนี้นะครับแล้วก็หน้าจอเขาก็ปรับเปลี่ยนฟังก์ชันต่างๆได้อย่างสวยงามนะครับรูปแบบอย่างเงี้ยสวยงามมากเป็น progressive เนี่ยมาดูเป็นสปอร์ตทันสมัยมาขึ้นทันทีนะครับผมหน้าจอตรงกลางเป็นมัลติมีเดียนะครับรองรับ Apple CarPlay นะครับ Android Auto เรียบร้อยนะครับโชว์กล้องรอบคันนะครับเครื่องเสียงเป็นแบบ Burmester ด้วยแล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยต่างๆนะครับเขาให้มาอย่างครบคันเลยนะครับ Driving Assistance Package นะครับไม่ว่าจะเป็น Lane Keeping Assist นะครับหรือว่า Steering Assist นะครับ Blind Spot Distronic ขับรถตามรถคันหน้ามีให้ครบเรียบร้อยนะครับระบบป้องกันการชนต่างๆมีมาให้อย่างครบครันนะครับผมแล้วก็ตัวไฟ Ambient Light นะครับสังเกตได้ตรงนี้จะปรับได้มากขึ้นนะครับในรุ่น Facelift ปรับได้ถึง หกสิบสี่ สีด้วยกันนะครับ จะเป็นเหมือนรุ่นใหม่ๆของ Mercedes-Benz เรียบร้อย ตัวเบาะของเขานะครับต้องบอกเลยว่าเบาะคู่หน้านะครับทั้ง สี่ ตัวเลยนะครับผมก็จะสามารถมีปรับร้อนเย็นได้นะครับแล้วก็มี memory ทั้ง สี่ ตำแหน่งเลยนะครับเรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆ รุ่น เอส ห้าหกศูนย์ นี้นะครับช่วงล่างก็เป็นระบบถุงลม สามารถปรับรถสูงขึ้นได้ด้วยนะครับนี่ผมกดปุ๊บมันก็จะขึ้นเลยกำลังเพิ่มความสูงนะครับผมถ้าเราใช้ความเร็วนะครับในระดับหนึ่งนะครับผมรถก็จะ automatic down light ลงมานั่นเองนะครับผมนี่นะครับสุดยอดความ luxury นะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหลังฝั่งซ้ายครับผม ดูเบาะนะครับนุ่มมากๆ สามารถปรับเอนนอนได้ด้วยนะครับผมปรับไฟฟ้าได้หมดเลยทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็ยังมีเบาะนุ่มๆรองศีรษะด้านบนด้วยนะครับไฮไลท์อย่างหนึ่งของ เอส ห้าหกศูนย์ หรือว่า S Class รุ่นนี้นะครับก็คือเบาะปรับเอนนอนได้นี่ผมกดให้ดูนะครับตัวเบาะด้านหน้าก็จะ automatic ดันขึ้นไปเพิ่มเพิ่มพื้นที่ legroom ของผู้โดยสารด้านหลังนะครับผมนี่ค่อยๆปรับลงนะครับ และผมก็ยังสามารถปรับเอนนอนได้เลยนะครับ นี่ผมปรับพนักรองน่องขึ้นมาด้วยนะครับ กว้างขวางมากๆนะครับ เหมาะสำหรับผู้บริหารนะครับ คล้ายๆกับเราได้เลยนะครับ แล้วก็ยังมีที่พักแขนนะครับ มีที่วางแก้วนะครับ ตรงกลางเป็นช่องเก็บของ สามารถเชื่อมต่อหน้าจอด้านหลังนะครับสองจอเป็น Rear Seat Entertainment เชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ สามารถดูมือถือลิงก์กับหน้าจอมือถือได้เลยนะครับผมตัวนี้เรียกได้ว่าครบครันมากๆ แล้วตัวเบาะด้านหลังเนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยเขาก็ยังสามารถควบคุม control และรุ่นนี้ก็จะเป็นม่านด้านข้างที่เป็นระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมลองกดดูนี่หรูหรามากๆนะครับ control ได้ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวา หรือว่าม่านหลังที่เป็นระบบไฟฟ้า และระบบ Air Condition นะครับเขายังให้มาเป็นแบบ โฟร์ โซนด้วยกันนะครับ ตัวเบาะนะครับไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งสำหรับเบาะด้านหลังก็คือระบบ Energizing นะครับหรือว่าระบบเบาะนวดนั่นเองนะครับเรียกว่าเพลิดเพลินและผ่อนคลายในการเดินทางจริงนะครับสำหรับ เอส ห้าหกศูนย์ อี คันนี้นะครับรถนะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับเป็นรถ Mercedes-Benz Thailand นะครับวิ่งน้อยเป็นแค่ สี่หมื่น กิโลเท่านั้นเองราคาสุดพิเศษที่ เบนซ์ เค ตั้งไว้นะครับเป็นแค่ สี่ล้านเก้าหมื่น บาท ใครที่สนใจรุ่นนี้อยู่ลองเข้ามาทดลองขับ เยี่ยมชมรถตัวจริงได้ที่ BENZ NK ของเราได้เลยนะครับ ที่สุดของรถซีดานนะครับทั้งพละกำลังเครื่องยนต์ความปลอดภัยความหรูหราครบจบในคันเดียวในราคาพิเศษเพียงแค่ สี่ล้านเก้าหมื่น บาท ใครสนใจรุ่นนี้อยู่นะครับห้ามพลาดกันเลยนะครับมาที่ BENZ NK ของเรานะครับที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะครับ